ดูนะเพื่อนๆเดี๋ยวยายจะทำให้ดู เขาก็มี ดอกกล้วยไม้เนาะ แล้วก็มาดึงเอาออกเป็นอย่างเงี้ยเป็นกลีบแบบเนี้ยเป็นกลีบแบบเนี้ยนะ
กินน้ำด้วยนะน้ำอ่ะ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
แล้ววันนี้จะสระไหมผม
อย่างเงี้ยนะ
สระไหม
แล้วเราก็
ไม่สระไม่ว่าส่งอ่ะ
ดึง อันนี้มาประมาณ
วันนี้ไปเรียน
2 นิ้วหรือ2นิ้วครึ่ง แต่ยายอ่ะใช้ประมาณ2นิ้ว2นิ้วครึ่งกลีบนอก2นิ้วกลีบใน อย่างนี้ใช่ไหมพับอย่างนี้เสร็จนะ แล้วก็เอาตัวนี้มาวาง กลีบสีเข้มมาวาง แล้วก็พับซ้ายพับขวา
นมกินโอ้นมกินหลายอย่างเลย
นะ แล้วก็ แม็ก ติดเสร็จ แล้วก็ตัด ตัดออกก็จะได้แบบนี้นะเพื่อนๆจะได้แบบนี้เนี่ยแบบนี้ แล้วส่วนกลีบนอก อันนี้คือกลีบในนะอันนี้กลีบในอันนี้กลีบนอกอันนี้กลีบใน แล้วก็กลีบในก็จะพับคล้ายๆกันนะ จะพับคล้ายๆกัน ไม่ใช่คล้ายหรอกพับเหมือนกันเลยแหละเหมือนกันอย่างนี้นะ แล้วก็เอากลีบเล็กด้านในอ่ะกลีบเล็ก ที่อยู่ด้านในของดอกกล้วยไม้อ่ะนะ
มันเบาให้เบา
นะ
เสียให้ปก
ใส่ไป แล้วก็พับปึ๊บ พับปึ๊บอย่างนี้นะ แล้วก็แม็กเหมือนกัน แม็กเสร็จเวลาระวางซ้อนระวางเรียงอันนี้ก่อนเรียงให้รอบกระทงเลยแล้วเราก็เอาอันนี้มาสับวาง มาเรียงสับวาง ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เพื่อนๆก็จะมาเป็นกระทงใบเนี้ยอันนี้กลีบนอกสีเข้มอันนี้กลีบในและส่วนตรงกลางนี่ก็จะ เป็น วงกลมแล้วก็เอาดอกไม้มาประดับ แค่นี้ก็ได้แล้วกระทงยายทำเองทุกปีนะยายไม่เคยซื้อ วันไหนมีต้นกล้วยทำเผื่อเพื่อนบ้านด้วย แต่วันนี้ไม่มีเพื่อนไม่มีต้นกล้วยต้องไปซื้อก็เลยทำแค่2คนย่าหลาน ไหนนะกระทงสวยงามนะเพื่อนๆสวยงามมาก เสร็จแล้วก็กระทงเพื่อนๆ2ใบตอนทำไม่ได้ถ่ายให้ดู ถ่ายตอนเสร็จแล้ว อุปกรณ์ก็มีตะปู กรรไกรตัวแม็ก ไม้จิ้มฟัน แล้วก็ใบตอง สวยไหมเพื่อนๆอานด ยกให้เพื่อนๆดูสิ สวยไหมคะเพื่อนๆ
แล้วก็อันนี้ของหนู
อ้าวยกมาโชว์หน่อย ทำเองทุกปี เอียงมาทั้งหน้าย่าเลยดิ ให้เพื่อนๆเห็นกลีบในหน่อยอ๋อนี่นะ โอเคสวยนะคะ